ครับผมผมขอโทษนะครับพี่ผมทำให้พี่แบบต้องโดนมันฟ้องด้วย ผมไม่บอกตั้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ได้โกรธตั้มเลยทั้งหมดเราทำงานร่วมกันใครมันจะฟ้องเราก็ไปพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาล สุดท้ายคดีเนี้ยเห็นบอกว่าคนคนนี้ ผมรู้สึกจะไปจบตรงที่ไม่รู้ตั้มเขาใช้วิธีไหนนะ แต่ตั้มเขาเก่งจริงอะคดีนี้จบตรงที่ตั้มอะเขาไปคุยกับไอ้คนเนี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตั้มคุยแบบไหน คุยจนแบบ ไอ้เนี่ยน่าจะถอนฟ้องอะ มันก็เลยพอมาถึงวันเนี้ยพอเป็นทนายตั้มผมก็เลยรู้สึก ไอ้ตั้มมันต้องมีแบบการการคุยการมีซึ่งไม่แปลกนะทนายเขาก็ต้องคุยอ่ะคุณผู้ชมฮะแต่คดีที่มันจะฟ้องตั้มอ่ะแล้วจะฟ้องผมอ่ะ ตั้มมาบอกผมว่าพี่พุทธพี่พุทธจบแล้วคดีนี้ เขาถอนฟ้องพี่ไม่ต้องกังวลใจ ผมก็ถามบอกตั้มตั้มไปคุยยังไงวะตั้มบอกพี่ผมไม่บอก แต่จบแล้วพี่ ผมบอกเออเฮ้ยตั้มมันก็เก่งนี่หว่า แต่หลังจากนั้นน่ะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เปลี่ยนไปหรือเขาไปรู้จักกับ นักการเมืองไปรู้จักกับอำนาจเริ่มจะแบบเขาเริ่มมีชื่อเสียง ผมก็ขาดการติดต่อกับตั้มไปเลยคุณผู้ชมฮะ คือแทบจะไม่ได้คุยเลย แล้วเราก็รู้ว่าหูหายไปหลายปีมากอะ จนกระทั่ง อยู่ๆ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ทนายตั้มเนี่ยที่เขาไปพูดในรายการพี่หนุ่มกรรชัยเรื่องเกี่ยวกับเขาได้เงินด้วยความเสน่หาจำได้ใช่ไหม แล้ววันนั้น ผู้จัดการ ขึ้นเว็บข่าวขึ้นมาทันทีว่ามีเศรษฐีนีคนหนึ่งไปแจ้งจับตั้มที่โคราชป่ะ
ใช่ครับปากช่อง
โคราช ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่นึกเลยนะว่า ตั้มไม่รู้นะผมพูดแบบความรู้สึกตั้มจะกล้าขนาดนี้เลยเหรอ แล้วหลังจากนั้นเรื่องของนายตั้มก็เริ่มถูกเปิดขึ้นมาเรื่อยๆว่า ด้วยความเคารพตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะเพราะศาลยังไม่ตัดสินให้นายตั้มว่ามีการเหมือนกับจะออกรายการพี่หนุ่มอ่ะขออนุญาตนะพี่หนุ่มนะที่เขามีการไปอ้างชื่อพี่หนุ่มอ่ะบอกว่าไปขอเก็บเงินแล้วคุณชูวิทย์จำได้ใช่ไหมคุณชูวิทย์ก็ออกมาเปิดเรื่องนี้ ความรู้สึกผมนะผมตกใจมากเลยนะ ผมแทบไม่เชื่อเลยนะตอนที่คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์กับตั้มเนี่ยเคยเปิดศึกกันมาก่อนจำได้ใช่ไหม ผมอ่ะ พยายามไม่เชื่อเรื่องที่คุณชูวิทย์พูด ผมบอกเป็นไปไม่ได้คนคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จักเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะแม่งโคตรดีเลย มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะแต่คุณชูวิทย์ดันมีสลิปอะจำได้ใช่ไหม คุณชูวิทย์ดันมีอ่ะแล้วระดับคนของคุณชูวิทย์นี่ผมก็ไม่ได้แบบสนิทถึงขั้นนะนะแต่ทุกครั้งที่เจอพี่ชูวิทย์อ่ะ คนอย่างคุณชูวิทย์พูดอ่ะ ผมต้องเชื่อนะบางเรื่องแต่พูดออกอากาศไม่ได้มีบางเรื่องซึ่งข้อมูลบางอย่างคุณชูวิทย์เคยเปิดให้ผมดูเป็นเรื่องแบบโคตรจะแบบลับที่สุดอ่ะอยู่ในมือพี่ชูวิทย์อ่ะ ผมนึกบอกแหล่งข่าวบางทีเนี่ยแต่พี่ชูวิทย์แต่เรื่องอะไรไม่ต้องถามนะไม่เล่านะเรื่องนี้เล่าออกอากาศไม่ได้เด็ดขาดหัวขาดเลยแหละ คุณชูวิทย์บอก พุทธพุทธพุทธ เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดอะไรให้คุณดูอย่างหนึ่งป่ะพุทธ แต่คุณห้ามพูดแม่งออกอากาศเด็ดขาดนะนี่เล่าให้ฟังว่าพี่ชูวิทย์เนี่ยเวลาแกมี exclusive เนี่ยแกโคตร exclusive จริงๆอ่ะ แกเปิดมือถือให้ผมดูอันหนึ่งเป็นไฟล์วิดีโอ พยายามโอ้ยชิบหายนึกในใจบอกโอ้ยพี่ชูวิทย์ได้มาได้ไงวะเรื่องนี้ พูดอย่าพูดนะเว้ยคุณห้ามพูดเลยนะผมว่าครับพี่ผมไม่พูดมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเวลาคุณชูวิทย์พูดอ่ะผมพูดได้เลยนะพี่ชูวิทย์แกก็น่ารัก ชูวิทย์พูดอ่ะแสดงว่าต้องมีหลักฐานผมแล้วพอคุณชูวิทย์เปิดเรื่องตั้ม อุ้ยพูดแล้วขนลุกว่ะอยู่ๆคิดถึงตั้มขึ้นมาเฉยเลย พอคุณชูวิทย์เปิดเรื่องทนายตั้ม ผมก็ยังไม่เชื่อเลยบอกเฮ้ยตั้ม คนคนหนึ่งที่เคยแบบไปนั่งกินข้าวด้วยกันคนคนหนึ่งที่เคยขึ้นโรงพักด้วยกันนึกออกไหมคนคนหนึ่งที่เราเคยนั่งคุยกันในห้องห้องทำงานผมเนี่ยคนคนหนึ่งที่เคยเจอกันทักทายเซฮัลโหลกันเนี่ยแต่พอวันนึงเขาเริ่มมีชื่อเสียงผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรกับตั้มนะผมก็เห็นตั้มตามข่าวต่างๆบางทีนักข่าวก็ไปแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าถามผมนะคนทำสื่อผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ย ตั้มจะเริ่มสร้างประเด็นขึ้นมาได้แล้ว ซึ่งไม่ผิดเช่น อยากจะเปิดเรื่องอะไร แล้วสื่อจะต้องตาม คุณผู้ชมเรื่องพวกนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นจริต ซึ่งเหมือนกับเวลาเราเล่าข่าวอ่ะเราก็ต้องรู้ว่าเซนเนี้ยเราเล่าไปแล้วเนี่ยหรือเรานำเสนอเนี่ยเฮ้ยเรื่องนี้คนสนใจ ผมว่าตั้มเขาก็มีพรสวรรค์เรื่องนี้เขารู้ว่าเคสแบบเนี้ย กูเปิดปุ๊บสื่อทุกสื่อต้องมาหากูแสงกับไมค์ทุกอย่างต้องมาหากู ผมว่าตั้มเก่งเรื่องนี้ แล้วพอมันมีเรื่องคดีเรื่องมาดามอ้อย ผมก็ยังตกใจเลยบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะคนที่ผมรู้จักสิบกว่าปีที่แล้ว แต่พอไปเจอเรื่องพี่ชูวิทย์อย่างที่บอก ผมก็ต้องเชื่อนะเพราะระดับคุณชูวิทย์เนี่ยเวลาเปิดออกมาเนี่ยเพราะอย่างที่ผมเล่า background ให้ฟังว่าบางเรื่องที่ผมเห็นหลักฐานพี่ชูวิทย์แล้วพูดออกอากาศไม่ได้แล้วมันเป็นทั้งไฟล์ภาพไฟล์เสียงเอกสารผมก็ต้องจำนนแกว่าพี่ชูวิทย์แม่งเด็ดว่ะได้มาได้ยังไงวะเรื่องบางเรื่อง พอแกพูดเรื่องตั้มผมก็ยังไม่เชื่อจนสุดท้ายที่แกเอาหลักฐานมา เสียใจไหมถามผมนะคนคนหนึ่งที่รู้สึกกับคนคนหนึ่งว่าเป็นเพื่อนอ่ะ ผมก็รู้สึกผิดหวังนะ แล้วบางทีก็นั่งถามตัวเองบอกเฮ้ยอะไรวะที่มันทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ซึ่งตั้มยังไม่ได้ผิดนะตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนคนหนึ่งทำไม ทำไมมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ผมรู้หลังๆว่าตั้มเนี่ยสนิทกับนักการเมือง ก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะได้อะไรยังไงเนี่ยนะฮะคนเรา อาจจะมีความปรารถนาอยากจะเติบโตอะไรขนาดไหนแต่ผมนึกไม่ถึงว่าหูจะกล้าขนาดนี้ คุณผู้ชมรู้เรื่องมาดามอ้อยถูกไหม ใครจะนึกกันถูกไหม แต่ตอนนี้ยังบริสุทธิ์นะอยู่ๆสร้างเรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่ ถูกไหมอยู่ๆเงินโอนเข้าไปเรื่องบ้าน แล้วตำรวจมีหลักฐาน แต่เห็นแล้วแต่ผมก็ พูดออกอากาศไม่ได้อีก ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถามผมนะ ตั้ม ตั้มรอดยากมากอะคดีนี้อันนี้พูดจากการวิเคราะห์นะของคนทำงานผมว่าทนายตั้ม รอดยาก เราเห็นหลักฐานบางอย่างแล้วยังรู้สึกว่ากว่าเขาจะไปเอามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายคุณผู้ชมฮะ แล้วถามว่าแตกหักไหมกับทนายตั้ม ผมไม่เคยแตกหักกับตั้มนะผมบอกให้ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ผมเองอ่ะบางคนบอกเฮ้ยเป็นนั้นเพราะตั้มเขาโวยขึ้นมาใช่ไหมว่ามีเสียงไหมตอนนั้นที่ตั้มบอกว่ารบกวนว่าอย่าคุณพุทธกับพี่อ้วนดาวแปดแฉกใช่ไหมอย่ามาคุกคาม ผมก็ไม่ได้โกรธนะแต่ผมเล่าเบื้องหลังให้ฟังก็ได้ผมก็ยังเสียใจบอกเฮ้ยตั้มทำไมตั้มพูดแบบนี้วะอันนี้ความรู้สึกจริงนะวันนั้นน่ะก่อนที่จะเล่าข่าวตั้มสองชั่วโมงครึ่งอ่ะ ผมผมรู้สึกเสียใจ เฮ้ยทำไมตั้มมันพูดอย่างนี้วะ เฮ้ยมันเห็นเราเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่าวะหรือมันไม่เข้าใจบทบาทเราวะว่าเราก็ทำงานเหมือนกัน และตั้งแต่ตอนที่เรื่องมาดามอ้อยผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ขยี้อะไรตั้มเลยนะ แต่มันเป็นหลักการทำงานเพราะตั้มเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์เลยหลังจากนั้นพอเกิดเรื่องที่ผู้จัดการอาสนธิลิ้มทองกุลอาจารย์ปานเทพออกมาเปิดเนี่ยคือตั้มติดต่อไม่ได้เลย เราก็ทนทำข่าว ผมก็ยังนึกในใจบอกเฮ้ยที่ทำไมคดีหวยสามสิบล้านน่ะที่สร้างให้ตั้มดังขนาดเนี้ย อ่ะพูดจริงๆเวลาผมเจอตั้มผมเล่าให้ฟังตั้มบอกพี่พุทธไม่ส่งนักข่าวไปตามมั้งอ่ะ เจ๊ทั้งหลายอ่ะจำได้ใช่ไหมเคยไปทำมั้ยหวยสามสิบล้าน นัตตี้ไอไอ
ไอไอเคยครับ
เออไอ ตั้มเขาส่งซิกมาอ่ะให้ไอเล่าบ้างก็ได้เป็นไงบ้าง
ก็ก็เวลาไปเจอเนี่ยก็ส่วนใหญ่ถ้าเจอบ่อยๆก็คือเคสหวยสามสิบล้านเนี่ยแหละที่ไปเจอทนายตั้มบ่อยๆแล้วก็จริงๆก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของสำนักงานแกไปก็คือตอนช่วงแรกๆที่ไปเจอตอนสมัยก่อนเลยก็คือที่บอกสำนักงานมันมันแบบปกติมากจนกระทั่งหวยสามสิบล้านอ่ะ
อืม อืมอืม
สำนักงานแกก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลง
เห็นไหม
คือ
แต่ไม่ผิดนะถ้าทนายดังเขาทำดีผมบอกเลยว่าคุณต้องรวยถูกไหมใครมันจะทำงานแล้วจนวะคุณผู้ชมนะมันเป็นไปไม่ได้ เหมือนกันบอกอุ้ยรวยแล้วเปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนสันดานกับจิตวิญญาณเหมือนเดิมเพียงแต่ทำงานดีแล้วคนสนับสนุนมันก็ไม่แปลกที่เขาจะมีฐานะถูกไหมตั้มก็เหมือนกันพอตั้มเริ่มรวยอะถามว่าไงเพราะรู้ว่าตั้มรวย ผมเห็นทนายตั้มแต่งตัวโทษนะปาตรงปาเต้อะอันนี้พูดจากใจนะผมยังเคยแซวแกโหตั้ม ใส่ปาเต้เหรอรุ่นนี้ผมเป็นคนบ้านนาฬิกาพี่บอกว่าผมชอบนาฬิกามาก แต่เราก็ทำงานด้วยความสุจริตนะ <laughs> ไม่ได้ว่าตั้มไม่สุจริตนะเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปผมก็ยังเชื่อว่าทนายตั้มสุจริตเออศาลยังไม่ตัดสินโอ้โหโทษนะบางทีปาเต้อะมันเรือนผมรู้นะเรือนเนี้ยคือซื้อทีสอง สอง เอ็ม สาม เอ็ม อ่ะสมัยก่อนนาฬิกาแพงอ่ะก่อนนาฬิกาหรูจะราคาตกกันนะ ตั้มใส่เรือนละสาม สามจุดห้า เอ็ม อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน เล่าได้ไหมไม่ได้อิจฉาตั้มนะโอ้โห ผมเห็นชุดที่ตั้มมาหาผมอะผมบอก ผมประเมินเลยนะว่าตั้มใส่ตั้งแต่หัวจดเท้าเพราะเราก็เป็นคนพอศึกษาเรื่องนาฬิกาเรื่องรองเท้าเรื่องเสื้อผ้าอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ ผมบอกตั้มมาหาผมเนี่ย บางครั้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้า เอ็ม นะชุดที่ตั้มใส่ นาฬิกากระเป๋าสะพายซึ่งเขาใส่กระเป๋าไม่ได้ตอนออกอากาศ ไม่ต่ำกว่า ห้า เอ็ม อ่ะ ถามว่าเป็นทนายแล้วมันรวยขนาดนี้ไหมผมเชื่อว่ารวยเพราะทนายดังๆที่ผมเคยรู้จักพี่ๆในอดีตเนี่ยก็โคตรรวยเลยนะฮะจากการที่เขาว่าความเก่งถูกไหมฮะ แล้วเนี่ยไอ้เนี่ยจากสามสิบล้านที่เขาสร้างชื่อเออถ้าถามว่าแล้วตั้มเปลี่ยนไปตรงไหนตั้งแต่ตอนที่เริ่มรู้จักกับผม ผมก็ไม่แปลกใจคนดังอ่ะมันจะเข้าหายากผมก็เริ่มรู้สึกว่าตั้มเริ่มจะถอยถอยห่างจากผมไปเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องหวยสามสิบล้านแต่สามสิบล้านเขาน่ารักนะเขาก็ยังแบบเอาข้อมูลข้อมูลมาพี่พุทธมันอย่างนั้นอย่างนี้ จนถึงที่สุดเนี่ยเรื่องสามสิบล้านที่มันพีคไปกว่านั้นคืออะไรป่ะ จนถึงวันนี้ก็มีนักกฎหมายบางท่านบอกว่าที่ตั้มชนะเนี่ยเรื่องสามสิบล้านเนี่ย คิดว่าหลักฐานเนี่ยที่ตั้มเอามาแสดงเนี่ย มันจริงหรือเปล่าวะ หรือมันถูก แหมใช้คำว่าไงดีวะแต่ตั้มเขาชนะแล้วนะเออชนะก็ต้องมั่นใจว่าหลักฐานเขาเนี่ยมันต้องเป็นของจริงอ่ะอาจใช้คำนี้แล้วกัน เพราะตอนนั้นสังคมไม่ใครฟังครูปรีชาเลย ไม่มีใครฟังเจ๊ถูกไหม
อืม
ให้ไอเล่าหน่อยเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับมาดามอ้อยต่อ ทำไมที่บอกว่าเขาเริ่มรวยขึ้นจากสามสิบล้านไม่แปลกถ้าจะรวย
ก็ ก็คือ คือดูดูเขามีตังค์ขึ้นดูเขามีแบบไอ้ว่าเขาดูแบบชีวิตดูดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนเห็นเริ่มมีรถแบบรถหลายคันมากขึ้น
เออ
เพราะแรกๆตอนไปเจอคือแกก็ขับรถจริงๆก็ขับรถค่อนข้างหรูอยู่แล้วแหละตอนเดิมอะนะแต่ว่าเป็นเหมือนรุ่นรุ่นเก่าหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนแกก็มีการขยับขยายเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เวลามีเคสอะไรแต่ต้องบอกว่าในมุมดีของทนายตั้มคือแกก็จะส่งซิกนะหมายถึงว่าบอกเราเฮ้ยมีเคสนั้นนะมีเคสนี้นะไอ้ลองไปตรงนี้ดูสิไอ้ลองไปตรงนู้นดูสิพี่จะไปตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะไปตรงนี้นะ
เออ แต่มันก็จะมีคนจะท้วงติงบอกว่าการทำแบบนี้มันหมายความว่าอย่าลืมนะสื่อสื่อกำลังโดนชักจูงหรือเปล่านึกออกใช่ไหมเฮ้ยพี่มีเคสสำคัญว่ะแต่ถามว่าเราควรทำสื่อคุณผู้ชมฮะเราจะเรียกว่าเราโดนชักจูงไหมสำหรับผมผมไม่ได้เรียกโดนชักจูงนะเพราะสมมติเขาบอกว่ามีเคสเนี้ยอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ใครอ่ะอย่างเคสของทนายต่างๆถูกไหมทนายรณรงค์พี่รณรงค์ทนายไพศาลเอ่อหรือลุงอัจฉริยะหรือใครไม่ได้ชักจูงถ้าถามผมนะเพราะแล้วมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยนะว่าสนิทแล้วต้องไปทำข่าวให้แต่มันคือเรามองบริบทเรื่องก่อน อย่างต้นอ้ออย่างเงี้ยอ่ะแน่นอนตอนนี้ต้นอ้อก็เจอมรสุมชีวิตถูกไหมฮะ บางคนก็เขาส่งเคสมาเราเห็นว่าเอ้ยเรื่องไหนน่าสนใจเราก็ไปบางเรื่องเราก็ไม่ไปนะคุณผู้ชมฮะบางทีต่อให้เขาเอาไปแถลงกันสื่ออื่นไปผมก็ไม่ให้น้องผมไปนะเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องที่ใหญ่กว่านี้สำคัญกว่านี้เพราะแล้วบางคนบอกเฮ้ยสื่อโดนตั้มชักจูง ผมไม่ได้เถียงแทนตั้มแต่ผมว่าสื่อทุกสื่อไม่มีใครโดนชักจูงเขาก็ต้องพิจารณา ต้องยอมรับว่าตั้มเลือกเคสเก่งถูกไหมสามสิบล้านเงี้ยคุณผู้ชมใครจะคิดว่าไอ้ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งอะกล้าสู้กับผู้การจังหวัดกาญจนบุรีอะ
อืม
นึกออกใช่ไหมฮะ ตั้มมันกล้าหักขนาดนั้นน่ะผมยังต้องยอมรับตั้มโคตรใจเด็ดอะตอนนั้นน่ะเพราะคุณต้องรู้ว่าคุณสู้ระดับบิ๊กอะถูกไหมคดีแบบนี้แล้วผู้การโดนย้ายอะคุณผู้ชมฮะถ้าใครจำคดีได้แล้วตั้มก็เริ่มแบบมีชื่อเสียง ลดเยอะขึ้นแล้วไงต่อไอ้
ก็ก็ชีวิตแกเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไอ้ว่าการแต่งตัวที่บอกพี่พุทธบอกอะ
เออ
เวลามาเจอก็คือเขาเปลี่ยนไปถูกไหมแรกๆจะเห็นว่าเขาใส่เสื้อของมูลนิธิแหละแล้วก็
เออใช่
หลังๆก็คือไอ้ว่าเขาก็มีแต่ว่าความรู้สึกเราเองนะอันนี้ส่วนตัวก็ไม่เคยคุยกับทนายตั้มจริงๆก่อนวันที่ทนายตั้มจะถูกจับสองวันอะไอ้เจอแกแกมาที่นี่แล้วไปขอสัมภาษณ์
อืม เออเออ เออ อืมอืม
แก แกก็แกก็จำไม่ได้นะแกบอกเออไอ้วันนี้พี่ไม่ได้ปกติอะเวลาไปขอคุยที่บอกทุกครั้งอะ
อืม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 
แกให้ตลอดแต่ครั้งนี้แกเดินทะลุออกจากรายการออกจากสตูมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่แถลงทีนึงแถลงทีนึงแล้วแกไอ้ก็บอกว่าพี่ไอ้ก็เลยบอกว่า เนี่ยทีมทีมพี่พุทธนะพี่พี่จำได้หรือเปล่าขอ
อืม
ขอคุยด้วยหน่อยเขาเลยว่าฝากขอโทษพี่พุทธด้วยนะเขาพูดอย่างเงี้ยฝากขอโทษพี่พุทธนะแล้วแกก็เดินลงลิฟต์ไปนั่นคือภาพสุดท้ายที่ไอ้เจอแล้วอีกวันอีกสองวันอ่ะแกก็ถูกหลอกซึ่งไอ้เห็นว่าแกเปลี่ยนเปลี่ยนหมายถึงว่าการเข้าถึงอาจจะยากขึ้น
คือ ใช่ คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาเจอตั้มอ่ะเอ้ยได้เลยน้องได้เลยแต่หลังๆคนก็มาจะบอกโหพี่ตั้มหลังๆเหมือนพี่ตั้มแบบกักประเด็นอ่ะภาษาข่าวของเราคือกักประเด็นจะปล่อยจะปล่อยจะปล่อยแล้วเลือกที่จะแบบจังหวะ timing ต้องยอมรับว่าเขาเก่งผมบอกเลยเขาเก่งเก่งมากแล้วถ้าเขาเดินทางที่ถูกต้อง ผมบอกคนคนนี้จะเป็นคนที่โคตรประเสริฐเลยในการทำงานเราเคยมีทนายสำหรับประชาชนจริงๆในสมัยก่อนคุณผู้ชมรู้ไหมที่เขาทำเพื่อคนยากคนจนนั่นคือวีรบุรุษของคนยากคนจนเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอตั้มตั้มมาพลิกด้วยเรื่องของมาดามอ้อย คือถามว่าผมโกรธไหมวันนั้นผมไม่ได้โกรธนะพอตั้มบอกว่าเฮ้ยคุณพุทธไม่ต้องไปคุกคามผมก็บอกเฮ้ยตั้มตั้มเปลี่ยนไปเยอะนะ วันที่เรื่องหวยสามสิบล้านน่ะตั้มจะคุยเลยพี่ไปตรงนี้ไหมครับพี่ไปตรงนี้ไหมครับพี่ไปดูดิครูปรีชาส่งซิกเลยนะพูดได้มั้งบอกเนี่ยครูปรีชาไปตรงเนี้ยผมไปเจอหลักฐานพวกเนี้ยไม่ได้ไปจริงอ่ะ เราก็ให้นักข่าวไปตรวจทางว่าสิ่งที่ตั้มพูดอะจริงหรือเปล่า เออบางเรื่องมันก็จริงเว้ยเรื่องที่ตั้มพูดคุณผู้ชมฮะ แล้วพอวันหนึ่ง ตั้มถูกตรวจสอบบ้างนึกออกไหมแล้วสื่อเขาก็ต้องตรวจสอบตั้มทุกอันปรากฏตั้มเหมือนโกรธผมไม่เคยเห็นตั้มโกรธนะเวลาเจอผมผมบอกเลยวันนั้นผมรู้เลยว่าตั้มกำลังโกรธผมแต่ผมไม่เคยโกรธตั้มอันนี้ความสัตย์จริงใครตัดคลิปไปแล้ววันหนึ่งทนายตั้มออกมาผมไม่เคยโกรธเขาเลยจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยโกรธแต่ผมกำลังตรวจสอบว่าตั้มเป็นอะไรวันนั้นตั้มฟิวขาดผมรู้ว่าเขาฟิวขาด เพราะตอนที่เดินกลับออกมาเห็นใช่ไหมมันมีเสียงเขาอยู่คุณผู้ชมอะวันนั้นน่ะที่เขาพูดกองปราบพูดถึงผมพูดถึงพี่อ้วนเพจดาวแปดแฉกอะ ผมรู้ว่าตั้มฟิวขาด
เสียงเงียบ
แล้วก็มีเสียงเจออย่างเดี๋ยวลองเปิดหน่อยนะอ่ะเปิดหน่อยก็ได้มีไหม
อยู่กี่คนลูกทำอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลย ตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน
ในไลน์กลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลชน
ผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับนะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับนะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกเลิกให้ คุณพุทธ นะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับ ครับผมก็ต้องชี้แจงตรงนี้ว่า
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้เลยแล้วไม่มีช็อตนึงอะไอ้เดี๋ยวต้องหาตอนเขาเดินออกมาจากวงอะผมบอกเลยว่าตั้มฟิวขาดแล้ว สัญชาตญาณคนทำข่าวอย่างผมเนี่ยนะ ผมจะเล่าให้ท่านฟังว่ามันจะมี sense อย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณฟิวขาดในคำถามของแหล่งข่าว แสดงว่าคุณกำลังปกปิดความจริง ตอนที่ตั้มพูดเสร็จแล้วไปพาดพิงพี่อ้วนดาวแปดแฉกพาดพิงผมมันไม่ได้มองแค่ผมนะผมกำลังมองว่าเฮ้ยคุณกำลังพาดพิงทีมงานสำหรับผมมันเหมือนกับ เฮ้ยคุณกำลังด่าช่องแปดเอาง่ายๆ ถ้าคนยังเชื่อตั้มแน่นอนทัวร์จะมาลงช่องแปด ตั้มคุณผู้ชมรู้ไหมเวลาตั้มโพสต์ถึงใครอ่ะ ทัวร์แม่งจะไปลงด่าคนนั้นเลยสมัยก่อน ตั้มจึงกลายเป็นเหมือนกับผู้มีอิทธิพลทางความคิดคนหนึ่งสำหรับผมอันนี้เล่าอย่างเปิดอก ไม่มีใครกล้าแหยมกับตั้มในวันที่ตั้มมีชื่อเสียง เพราะตั้มพูดปุ๊บคนจะลงไปด่าไอ้คนนั้นเลย แล้วผมไม่รู้ว่าตั้มคงยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังทรงอิทธิพลทางความคิดอยู่หรือไม่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าคุณพุทธกับพี่อ้วนดาวแปดแฉก แต่มันพลิกไงคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าพอตั้มพูดเสร็จอ้าวมันไม่ใช่ คนก็เลยรู้สึกเฮ้ยตั้มตั้มผิดปกติแล้วนะตั้มเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ และตั้มเดินออกมาจากวงถ้าคุณผู้ชมจำได้ตั้มฟิวขาดเนี่ยถูกไหมแล้วพูดอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว จนถึงกระทั่งสุดท้ายเนี่ยตอนที่เรานำเสนอข่าวตั้มเนี่ยที่ไปได้หลักถงหลักฐานอะไรต่างๆมาเนี่ย ถ้าถามผมตรงนี้นะ ตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะศาลยังไม่ตัดสินแต่ถ้าถามว่าโอกาสของตั้มจะชนะไหม ก้าวล่วงศาลไม่ได้แต่ผมก็ใช้คำว่าคดีนี้สำหรับทนายตั้มยากมาก แล้วผมเชื่อว่าคนอย่างคุณอาสนธิลิ้มทองกุลอาจารย์ปานเทพเปิดหน้าชนขนาดนี้ คุณสนธิเขามีคำหนึ่งอะว่าเขาสามารถเผาแบงค์พันหาเหรียญสลึงได้ คุณผู้ชมรู้ใช่ไหม คำว่าเผาแบงค์พันหาเหรียญสลึงได้หมายถึงว่า ถ้าภาษาชาวบ้านคือกูแลกได้ทุกอย่างเพื่อจะต้องจัดการมึง แกขนาดนั้นอะ แล้วเอาจริงเรื่องนี้ตั้มดันไปอ่ะถ้าถามผมนะที่ทุกคนรู้อะตั้มเหมือนกับ ฟาดไปหมดเลย ฟาดพุทธแล้วก็ไปแตะคุณสนธิลิ้มทองกุลฟาดแบบไม่เห็นหัวงอกหัวดำแล้วตอนนั้นเนี่ยนะฮะ และปรากฏได้มีหลักฐานเรื่องการทำสัญญาทั้งหมดแต่ผมเล่าไม่ได้แล้วตอนเนี้ย พอเปิดออกมา ก็ ก็น่าจะก็น่าจะหนักสำหรับตั้มเนี่ยนะฮะ อยากรู้อะไรอีกไหมอยากรู้อะไรอีกไหมมีเยอะกว่านี้แต่ก็อย่างที่บอกถ้าใครอัดคลิปไปผมก็ยังเห็นทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นเพื่อนผมเสมอถ้าเขายังเห็นผมเป็นเพื่อนนะแล้วสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกสื่อแหละเขาต้องหาความจริงทนายตั้มอาจจะโกรธที่ไปโดนขุดคุยแต่ถ้าทนายตั้มบริสุทธิ์คนบริสุทธิ์ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ ที่สื่อจะไปขุดคุยที่สื่อจะไปตามหา คนที่เขาสะอาดเนี่ยเขาจะไม่เขาอาจจะอารมณ์เสียเหมือนสื่อมากวนเงี้ยถูกไหมฮะแต่ประเด็นคือเขาจะตอบทุกคำถามแต่สังเกตว่าตั้มปิดมือถือและอยู่ตั้มขับรถออกไปเกือบจะติดชายแดนแล้วนั่นคือเหตุผลทำไมตำรวจต้องจับถึงแม้ตั้มอาจจะบอกไปถือศีลถูกไหม แต่อย่างที่บอกคุณจะสังเกตว่าผมเนี่ย จะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดแล้วบางคนบอกโกรธตั้มเหรอไปท้ากินเยี่ยว คือไม่ได้โกรธจริงๆที่ไปที่มาคือตั้มไปท้าคุณสนธิแล้วตั้มมั่นใจว่าตัวเองถูกผมก็แค่บอกว่าเฮ้ยตั้มถ้าคุณถูก ก็แน่นอนคุณอาสนธิท่านก็ไม่รับคำท้าอยู่แล้วแต่ถ้าคุณผิดคุณกล้ากินไหมล่ะแล้วหลักฐานมันถูกกางออกมาทั้งหมด ก็ยังมองเขาเป็นเพื่อนเสมอนะถ้าเผื่อใครอัดคลิปไว้แล้วบอกทนายตั้มถ้าเขาได้ออกมาไม่เคยโกรธผมนี่ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดใครนะจริงๆมีเรื่องเรื่องคนที่ท่านคิดว่าเป็นคนดีเนี่ย อีกเยอะแต่เบื้องหลังบางคนเนี่ยนะผมไม่เล่านะเอาเก็บไว้เล่าวันหลังวันนี้ดึกแล้วอยากส่งท่านเข้านอนคนที่บางทีสังคมเห็นว่าเป็นคนดีเนี่ยนะ ข้างหลังเนี่ยนะแม่งโคตรสกปรกก็มีผมเล่าให้ฟัง แต่อย่าให้ผมเอ่ยเลยเดี๋ยวโดนฟ้อง <laughs> เอาเป็นว่าที่ท่านเห็นเนี่ยหุยนี่ดีจังเลยดีจังเลย จริงๆอ่ะไม่ได้อย่างที่ตาเห็นหรอก และสังเกตคนบางคนผมจะไม่ให้เอามาออกอากาศเพราะผมถือว่าคนคนนี้ยิ่งถ้าไปรู้สึกว่าไอ้นี่เป็นคนดีเป็นคนดีมันจะเป็นภัยกับสังคมเพราะคนจะเชื่อมันหมด ไม่ได้บอกนะว่าใครนะยกตัวอย่างให้ฟังยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยนะฮะ
อืม
มีอะไรอีกไหมน้องไอซ์
ครับไม่นะครับ
นี่ นี่ เดี๋ยวของไอซ์เรื่องลุงพลไปแล้วไอซ์มีเรื่องอะไรอีกนะอุ้ยหลายเรื่องนะฮะเออนัตตี้มีอะไรอีกไหม
ครับ
ทีมงานผมตอนนี้น่าจะวังเวงนะฮะ